สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปทำอะไรที่ไหน ลองมาติดตามกันนะคะ ก่อนอื่น เนี่ยค่ะ ต้องเข้าไปในเว็บไซต์นี้เลยค่ะ กดเข้าไปเลยนะคะ ทีนี้มันจะขึ้นหน้าเว็บไซต์ค่ะ นี่เราต้องจองวันก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปตรวจสอบสมรรถภาพรถนะคะ แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องจองวันก่อน เนี่ยค่ะ ก็ดูวันวันไหนที่เราว่างค่ะ แล้วก็จองไป แล้วมันก็จะขึ้นเป็นเวลาด้วยค่ะ เวลาไหนที่คุณสะดวกแล้วก็กดเข้าไป แล้วทีนี้ก็เป็นรายละเอียดของชื่อรถ เราก็ใส่เข้าไปให้ครบค่ะ แล้วก็อีเมลด้วยนะคะ ที่ขาดไม่ได้ เพราะเขาจะส่งมาทางอีเมลว่าวันไหนนัดวันไหนเวลาเท่าไหร่ค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าเราได้แล้วก็จะมีอีเมลมายืนยันประมาณนี้ค่ะ เตรียมตัวไปเลยนะคะ จะพาเพื่อนๆไปเลยค่ะ นี่เราก็มาถึงแล้วนะคะ ต้องหาที่จอดรถค่ะ นี่ ถึงแล้วค่ะ ดูป้ายข้างบนค่ะ DEKRA เข้าไปในออฟฟิศเลยค่ะ เราก็รอยื่นเอกสารก่อนนะคะ อันนี้ค่ะเป็นเอกสารที่เราต้องเตรียมให้พร้อมนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ